เป็นแม่บ้านไม่มีรายได้ รายได้มาจากเงินสามีต้องยื่นไหมคะ โอเค ตอบคำถามนี้ ขออนุญาตเดินไปต่อไปนะครับพอดีอยู่มาเก๊ามาประชุม เอ็ม ดี อาร์ ที นะฮะ Global Conference ถ้าตอบแบบสั้นๆนะครับนั่นก็คือไม่ต้องยื่นแบบแสดงรายได้นะครับผมเนาะเพราะว่าเอ่อมันเป็นการที่สามีเนี่ยนะครับให้เงินภรรยาเป็นรายเดือนนะครับโดยหน้าที่ก็คือดูแลบ้านดูแลครอบครัวนะทั้งนี้ก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับว่าสามีกับคุณนะครับมีการจดทะเบียนสมรสกันหรือไม่ หากมีการจดทะเบียนสมรสกันนะครับผมการที่มีการให้กันลักษณะแบบนี้ครับต่อปีเนี่ยพี่มีการให้กันเกินกว่า ยี่สิบ ล้านบาทหรือไม่ เพราะจากคำถามพี่อาจจะไม่ได้ระบุตัวเลขนะครับ ไม่แน่นะพี่อาจจะได้รับกันเกินปีละ ยี่สิบ ล้านคำว่า ยี่สิบ ล้านเนี่ยนะครับหมายความรวมถึงเงินเดือนและสิ่งของที่ให้กันด้วยนะ หากตีมูลค่าและรวมกันเกินกว่า ยี่สิบ ล้านแบบนี้ครับส่วนที่เกิน ยี่สิบ ล้านนะครับจะต้องเสียภาษีเพิ่มก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์นะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไปตามมาตรา สี่สิบสอง วงเล็บ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่หากครอบครัวคุณอยู่กินฉันสามีภรรยาแล้วไม่ได้จดทะเบียนสมรส ลักษณะแบบนี้คุณจะต้องไปดูตามมาตรา สี่สิบสอง วงเล็บ ยี่สิบแปด ครับ นั่นคือการให้นะครับตามธรรมจรรยานะ ซึ่งจากเมื่อกี้นี้ที่ผมบอก ยี่สิบ ล้านนะครับผม แต่หากไม่ได้จดทะเบียนสมรสจะลงมาเหลือ สิบ ล้านนะครับ เขา discount มาครึ่งหนึ่ง ดังนั้นจึงตอบคำถามพี่นะครับว่าหากได้รับเงินเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเมื่อสักครู่นี้นะครับถึงจะต้องเสียภาษี แต่อย่างไรก็ตามพี่สบายใจได้ครับ ไม่ต้องยื่นแบบใด ๆ ทั้งสิ้นครับ ที่เหลือครับอยู่กับการที่เอาข้อมูลนี้ไปบอกสามีแล้วครับว่าอย่างเงี้ยนะครับคุณให้กันเลยครับ สิบ ล้านเต็มที่เลย เออแต่ผมเพิ่งนึกออกอีกกรณีหนึ่งครับ ผมไม่แน่ใจว่าสามีเนี่ยนะครับได้จ้างคุณนะครับอยู่ในฐานะเป็นพนักงานเงินเดือนแล้วแล้วลงเป็นแบบรายได้ตาม สี่สิบวงเล็บหนึ่งหรือไม่ เพราะถ้าหากใช่ครับหน้าที่ภรรยาคือต้องมีหน้าที่ในการยื่นแบบด้วย แต่ถ้าไม่ใช่อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ต้องห่วงครับ พี่ไม่ต้องยื่นครับ แต่สามีมีเงินได้จากจากการทำงานจากข้างนอกมา อันนี้คุณสามีอย่าลืมยื่นแบบด้วยนะก็หวังว่าน่าจะตอบคำถามแบบครอบคลุมได้นะครับผมหากใครมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลย